สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆอาทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวนะครับผมพาชมสวนเล็กๆของผม นะครับ ที่อยู่บริเวณ ชั้นลอยของบ้านนะครับ สวนเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยต้นชวนชมซะส่วนใหญ่นะครับ จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับปะปนกันไปนะครับ อย่างต้นนี้เป็นบ้านนานะฮะเพิ่งปลูกนะครับ ส่วนมากนะครับที่สวนก็จะมีบ้านนากับราชินีซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ คิดว่าน่าจะอมตะที่สุดแล้วนะครับ ต้นนี้ก็บ้านนานะครับ นี่ก็บ้านนา นะครับ อันนี้ เป็นเพชรโสธรนะครับ เพชรโสธรนะครับ อันนี้เป็นราชินีทรงแท่งนะครับ บ้านนาบ้านนาส่วนมากจะเป็นบ้านนาทั้งนั้นเลยนะครับ ชวนชมเนี่ยนะครับ จริงๆเป็นไม้ที่ทนแดดทนฝนนะครับ ปลูกง่ายนะครับ ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากมายนะครับ สามารถปลูกแล้วทิ้ง ปล่อยให้เขาหากินเองเลยก็ได้ครับ นะครับ แต่ถ้าเราดูแลนะครับ เราดูแลดีๆเนี่ยก็คือมันจะงามเลย อย่างต้นนี้นะครับ เพิ่งปลูกไปได้เมื่อ2เดือนก่อนนะครับ ใบ มาผมก็เล็มไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้เป็นราชินีพันดอกนะครับ เป็นโคนคู่นะครับ ราชินีพันดอก นะครับ ต้นนี้ก็เป็นราชินีพันดอกเหมือนกันนะครับ ต้นนี้จะเป็นกำแพงนะครับ ปลูกเมื่อ2เดือนก่อนนะครับ ต้นนี้ทำรากไว้นะครับ ต้นเล็กๆเนี้ยราคาย่อมเยานะครับ อันนี้เป็น บ้านนานะครับ นี่บ้านนานะครับ ต้นนี้ก็บ้านนาเป็น เมนใหญ่นะครับ ด้านหลังก็เป็น บ้านนากายนะครับ เพชรโสธรนะครับ มีอาราบ้างนะครับ นี่บ้านนา นะครับ โดยรวมแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบ้านนากับราชินีนะครับ อันนี้เป็นบ้านนาได้มาจากเขาตะแบกนะครับ ผมชอบตรงที่ว่าใบเขาผิว ใบเป็นรอนผิว ยาว ใบออกสีบอลนะครับ ต้นนี้ นะครับ นี่บ้านนาทรงแท่งทรงสูงนะครับ เพราะว่าปลูกเมื่อ2เดือนก่อนหรือไงเนี่ยใบเพิ่งมานะครับ รากเพิ่งเดิน นะครับ บ้านนาเหมือนกันนะครับ มีหลายต้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้เป็นพิเศษนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นบ้านนานะครับทรงแท่งประมาณ30เซน ลำต้นเขาเนี่ย อวบ นะครับ ดูบึกบึนเลยนะครับ เด่นๆของต้นนี้เลยเด่นแบบเห็นชัดเจนเลยนะครับเมนใหญ่มากนะครับ ดูเมน นะครับเมนเนี่ยนะครับจะใหญ่ ยาวสูงมากกว่า30เซน นะครับ ลำของเมนเนี่ยนะครับใหญ่มากมือผมกำไม่มิดนะครับ เป็นต้นที่ บ้านนาเนี่ยเขาว่าถ้าสมมุติว่า เมนไหนใหญ่เมนไหนล่ำๆเนี่ยนะครับอนาคต ปลูกไปเนี่ยนะครับ ฟอร์มกออะไรพวกนี้จะสวยมากๆเลยนะครับผมก็มีอยู่ต้นนี้ต้นเดียวต้นนี้เป็นต้นที่เมนใหญ่ที่สุดในสวนละนะครับ ส่วนกิ่งนะครับกิ่งเขาก็จะมี รอบเลยนะครับ เป็นกิ่งรอบเลยนะครับเล็กบ้างใหญ่บ้างปะปนกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ กิ่งรอบนะครับต้นนี้โดยรวมฟอร์มกิ่งเนี่ยนะครับอนาคต ผมคิดว่า สวยแน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับผิวของบ้านนาเนี่ยก็จะออกขาวนวลนะครับขาวนวล ขาวไม่เขียวปีนะครับผิวเขาจะออกขาว นะครับ เป็นขาวคล้ายๆกับขาวฝ้าอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะของบ้านนาเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ผมได้จาก พี่อนุชา เมื่อหลายปีก่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ผมปลูกไปประมาณ2ปีนะครับลำเขาใหญ่ ผิวเขาแตกเลยนะครับ อนาคตเนี่ยนะครับต้นนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนทักมาหรือไม่มีคนซื้อไปซะก่อนนะครับ ผมจะ ทำรากแผ่นะครับดูรากเขา จะแผ่ประมาณ45องศานะครับ จะแผ่ประมาณ45องศาเห็นไหมครับ จะแผ่ประมาณนี้ราก แผ่ประมาณนี้ รากนี้ก็แผ่ นะครับรากรอบนะครับมีรากให้เล่นเยอะเลยเนี่ยครับแผ่รากออกหมดเลย รากมียันข้างในเลยนะครับ เนี่ยเล่นได้รอบเลยราก บ้านนาเนี่ยผมชอบจัดรากเป็นแนวธรรมชาตินะครับ จะมีจัดรากเนี่ยหลายแบบนะครับ จัดรากตรงๆโยงๆนะครับ จัดรากแผ่ๆนะครับ อย่างต้นนี้ผมคิดว่าผมน่าจะจัดเป็นแบบแผ่ๆลองแผ่ดูนะครับ แผ่ตามเอกลักษณ์ตามโครงสร้างของเขานะครับ เห็นไหมฮะ รากเส้นพวกนี้คือเล่นได้หมดเลยนะครับ ต้นนี้นะครับจะอยู่ในกระถางนะครับ ประมาณ 80 เซนละ รากเขาเนี่ยมันต้องไปปลูกกับกระถางประมาณ 80 เซนนะครับ ลำต้นเขาเนี่ย2มือนี่กำไม่มิดนะครับ อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ หากนะครับท่านใดสนใจพวกบ้านนาอะไรพวกนี้นะครับ ต้นเล็กต้นน้อยหลักร้อยหลักพัน หลักหมื่นหลักแสนนะครับ เราก็มีจำหน่าย นะครับ เผื่อท่านใดนะครับชอบ ปลูกต้นไม้อยู่บ้านนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ บ้านนานี่เป็นไม้ที่เป็นสิริมงคลนะครับ บางคนเอาไปปลูกดีเนี่ย นะครับ ซื้อไปปลูกเยอะเลย บางคนปลูกแล้วมีโชคลาภ นะครับ ปลูกแล้วบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ดีกว่าไปซื้อเหล้ากินฮะ ปลูกต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับ โดยรวม ของต้นนี้นะครับ มุมไกลๆ นะครับอ่ะโอเค ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะฮะ ท่านใดสนใจพวก บ้านนาก็คือสามารถสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0865502701 นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ